เนาะว่าภาคใดจังหวัดใดอิหยังจั่งซี้เนาะท่านผู้ชม เราก็สิได้รู้เนาะเวลาเรา
คือ งามอีหลีเด้อเนาะ
งามเนาะ อันนี้อ้ายคือจั่งแบบนั้นร้านนั้นก็จะเป็นนครพนมเนาะ
อืมทางมาเหลือเวลาชั่วโมงเดียวเนาะ เอามาไกล เพราะว่าเพิ่นปิดสามทุ่มเนาะพี่น้อง
เรามาฮอดก็สองทุ่มพอดีเนาะอ้ายเนาะ
อืม ผู้ใดมากลางเว็นน่ะ
กลางเว็นก็สิสวยคนละแบบหั้นแหละเนาะ
เออมัน บ่กลางเว็นบ่งามเท่ากลางคืนดอก
อ๋อเพราะว่า
จั่งใดก็เพราะว่ามันมีหลอดไฟ
กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ สบายดี FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้บ่าว KhamChoun กับน้องตะวันเนาะพี่น้อง ก็อยู่ที่สวนลุมพินีเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้เราก็มาเที่ยวงานเมืองไทยเนาะพี่น้องหรือว่าปีหกห้าเนาะ อยู่สวนลุมนี่แหละเนาะพี่น้อง
อยู่สวนลุมพินีเนาะ
อืมเพิ่นก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบแปดเนาะพี่น้อง จนฮอดวันที่ยี่สิบสองเนาะ ก็เปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยงกลางวันเนาะ แล้วก็ปิดสองทุ่มเนาะ เอ้ยบ่แม่นพี่น้อง ปิดสามทุ่มเนาะ ก็ท่านผู้ชมจะมาก็มาได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงเที่ยงหรือว่าสิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้อง
เที่ยง
ห้าโมงเช้าเนาะ
เปิดเวลาเที่ยงฮอดสามทุ่มเนาะ
อืม ฮอดสามทุ่มเนาะพี่น้อง
ก็
นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศข้างในเนาะ ด้านหน้าของเราก็คือเป็นงานเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นจะรวมแบบว่าเป็นงานทางมีทางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้บ่ นี่เนาะพี่น้อง
ก็แบบว่ารวมๆมีหลายภาคเนาะ
อืม
นี่เพิ่นก็สิในบรรยากาศก็แบบว่าเพิ่นจัดก็
ไป เราก็
สวยสดงดงามหลายเนาะ
อยู่สวนลุมเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่ง บี ที เอส เอ้ย เอ็ม อาร์ ที มาเนาะพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ ผู้อยู่ผู้โซนนั้นก็มีเนาะ
แบบว่าเพิ่นสิแยกแต่ละภาคแต่ละภาคเด้อะ
เราเข้าไปโซนอีสานก่อนเนาะพี่น้อง
แม่นหมู่บ้านอีสานเนาะ
อืม
นี่นี่เพิ่นก็จะมีแบบว่าโต๊ะนั่งให้กินอาหารเนาะ
อืม แบบว่า
ณตรงนั้น
ซื้อมานั่ง
นั่งกิน
กินนั่งรับประทานได้เนาะพี่น้อง นี่เนาะ
หมู่บ้านภาคอีสานหลงรักแผ่นดินถิ่นอีสานเนาะ
อื้อหือ สวยงามเนาะ
แม่นเพิ่นจัดสวยงามอีหลี
มากลางคืนนี่งาม งามกว่ากลางเว็น
แม่นเพราะว่าเพิ่นสิแบบเปิดไฟเนาะ
<laughs>
<laughs>
กลางคืนนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ผู้ใดมากลางเว็นน่ะ
กลางเว็นก็สิสวยคนละแบบหั้นแหละเนาะ
เออมัน บ่กลางเว็นบ่งามเท่ากลางคืนดอก
อ๋อเพราะว่า
จั่งใดก็เพราะว่ามันมีหลอดไฟไง
เพิ่นเปิดไฟเนาะ
เพิ่นแต่งหลอดไฟ
สิงาม
โอ้โห นี่สะพานไม้แก่ดำ นี่เนาะ
ยินดีต้อนรับ เย้
ขึ้นได้บ่ขึ้นก็ได้เนาะ <laughs>
<laughs>
มื้อนี้ก็เดินทางไกลอีกเนาะพี่น้อง
เราก็เดินทางมาไกลพอสมควรเนาะมื้อนี้เพราะว่าเรานั่ง เอ็ม อาร์ ที มาเนาะท่านผู้ชม เนาะ
โอ้แบบ
ฝั่งนั้นน่ะเพิ่นก็จะเป็นแบบว่า
แบบว่า อืม
ฟ้อนเนาะฟ้อนรำ
บ่เพิ่นสิเอาแบบว่าทุกภาคมารวมไว้เนาะเพิ่นจะมีทุกเอ่อ
ถูกค่ะ
ปีปีหกห้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ก็เป็น มุกดาหารสวรรค์เขต ลาว
อ๋อเพิ่นมีเสาอันนี้ไว้อยู่แล้วไง
อ๋อ นี่ไง แบบว่าเป็นเขตแดน มุกดาหารลาว
โอ้ได้ว่าเพิ่นมาตั้งไว้เนาะ
เพิ่นมาตั้ง
ตอนนั้นเรามาบ่ได้เห็นเนาะ
อืมนี่เนาะพี่น้อง แบบว่าเพิ่นเอาศิลปะทางอีสาน มารวมไว้ในนี้เนาะพี่น้อง โอ้โหงามอีหลีว่ะ
อ๋องามๆเนาะ
ก็เป็นแบบว่าประเพณีอีสานเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะขายแบบ ของที่ระลึกเป็นแบบว่านี่เนาะ ไปไปไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่
อืมฟ้อนงามงามเนาะ
โอ้เพิ่นแบบว่ายกมาให้เบิ่งอยู่กับที่เลยเนาะ
เนาะเพิ่นมันยกมาแบบว่าให้เราได้เห็นกับที่เลย
บ่ต้องเดินทางไกลเนาะ อันนี้หยังอันนี้ ว้าพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่มานี่ฟาดเด้อพี่น้อง มานี่แบบว่าได้เที่ยวทั่วอีสานเลยเด้อ
แม่น อันนี้น่าจะเป็น แควนบ่ บ่
แค้นบ่แค้นนะวะ <laughs>
แคน โอ้สวยงามหลายเนาะ
เข้ากล้องเด้อน่ะ
<laughs> สวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเดินอีสานใต้เนาะ
เอออันนี้
เดินอีสานใต้
สุดยอดนี่เนาะอันนี้คือแบบว่าโซนแดนอีสานเนาะพี่น้อง
แม่นโซนแดนอีสาน
เออโอ
เพิ่นก็สิ้มีแบบว่าป้ายติดไว้เบิดเนาะว่าภาคใดจังหวัดใดอิหยังจั่งซี้เนาะท่านผู้ชมเราก็สิได้รู้เนาะเวลาเรา
คือ งามอีหลีเด้อเนาะ
งามเนาะอันเดอ้ายคือจั่งแบบนั้นร้านนั้นก็จะเป็นนครพนมเนาะเด้
อืม
นครพนมอันนี้ก็จังหวัดเลยเห็นบ่อ้ายจะมีแบบทุกจังหวัดเลยเนาะ
อ๋อเราต้องเบิ่งทางนี้ติ <laughs> เนาะกว้างขวางอีหลีพี่น้องสำหรับสำหรับเรามาถ่ายคลิปนี่มื้อเดียวเที่ยวบ่ทั่วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เพราะว่าเราเดินทางมาเหลือเวลาชั่วโมงเดียวเนาะเรามาไกลเพราะว่าเพิ่นปิดสามทุ่มเนาะพี่น้อง
เรามาฮอดก็สองทุ่มพอดีเนาะอ้ายเนาะ
อืมพู้นโซนโซนน่ะอิหยังวะ
โอ้โฮ
มีแต่บ่อนคึกคักมีแต่บ่อนคึกคัก
คึกคักเพิ่นจัดก็งามงามเห็นบ่นี่จะเป็นแบบว่าเป็นรั้วกั้นด้วยไม้ไผ่เนาะเดี๋ยวเพิ่นจะบอกว่าจังหวัดอุดรธานีเนาะ
นี่ ใช้จังหวัดอ๋อเสื้อผ้า
เด้ เสื้อผ้า
อุดรธานี
นี่ก็จะเป็นร้านแบบสกลนครเนาะเพิ่นก็จะมีแบบติดป้ายบอกเนาะบอกทุกร้านเลย
โซนไอ้โซนเอ่อไอ้อี <laughs> เว้าบ่ออก
โซนอีสาน
เออโซนอีสาน
อีสานบ้านเรากว้างเพิ่นสิแยกคือว่าแหละเนาะเพิ่นสิแยกแบบโซนอีสานโซน
กว้างเนาะ อันนี้ ชัยภูมิ
หนองบัวลำภู
เออมีเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เป็นตาแซ่บว่ะปิ้งไก่
โอ้ไก่ล่างส้มตำแซ่บนัวน้องตะวันหิวแล้วเดะ
อยากอยู่เดะ <laughs>
ครึ่งตัวเก้าสิบบาทนี่เด้ไก่ย่างบ้าน
อืมหอมเนาะ
หนึ่งตัวร้อยร้อยแปดสิบนะอืมคือไก่อันคือไก่บ้านน้องตะวันเลยเนาะเมืองคงเนาะ
ปิ้งไก่นะปงเหล่าขาวเมืองคง
ปิ้งไก่น้ำพงเลยเนาะ
สวดสวดละแม่ล่ะ ว้าหอม
หอมปิ้งแหนม
หอมหอม ผู้บ่อนนั่งกินก็อยู่ข้างในพู้นเนาะ
อืมถูกร้านเนาะของกินน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม มีหมดเนาะ
เอาละแม่ปลาร้า
ไส้กรอกหม่ำ
นี่
บ่ <laughs> ปลาร้าอ๋อปลาร้าหยังน่ะ ปลาร้าต้มสุก
ปลาร้า อืม
จะกินหม่ำอยู่เด้อ
หอมเป็นตาแซ่บ นี่ตำ โคกใหญ่ เออ โคก
กินบ่
โคกใหญ่เบ้อเร่อเลย
กินบ่ อยากข้อยอยากร้านตัวนั้นนะส้มตำไก่ย่างนะ
อันนี้อันนี้ก็ อ๋อเพิ่นจะมีแบบว่า หัวคั่นไว้เนาะแต่ละภาคแต่ละภาค เราเอาโซนภาคอีสานให้จบก่อน
บ่แต่ละโซนนะเพิ่นสิแบบว่าแต่ละภาคก็คือเพิ่นก็เป็นร้านไผร้านมันแน่
ไปคือหอมคักแท้ร้านนี้
เฮ้มาส่องเบิ่งหน้าร้าน
หอมกรุ่มเลย
<laughs>
<laughs> เป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ
บ่แม่นเจ้าหิวข้าวบ่
<laughs> มีแต่ร้านหอมๆพี่น้อง
หมูยอไม้ละสิบบาท
หมูยอนี่หมูยอโอ้ไม่สิบบาท ซิมได้เนาะพี่น้องมีให้ซิม นี่จังหวัดนครราชสีมานี่ อันนี้จะเป็นฝาไม้เหรอ แม่นนะเนาะ
แม่นผ้าไหม
อืมอันนี้เขา
โอ้ร้านนี้คิวยาวเลยร้านส้มตำ
อืมร้านนี้คิวยาว
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำอีสานแซ่บนัว นะพี่น้อง
คือสิแซ่บเนาะเพิ่นจั่งแบบว่าต่อกันคิวยาวยาว นี่ก็จะเป็นร้านขายสมุนไพรเนาะจังหวัดมุกดาหาร
ซะ เสวยบ่ กระชายขาว ไม่ใช่เสวยกระชายขาว
พวกแบบว่ากระชายขาวจะเป็นซ่าเนาะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน เจดาปลาส้มเนาะ
<laughs>
<laughs> จังหวัดนคร
นครพนม
นครพนมเนาะ นี่จะมีทุกปลาเลยเนาะ ปลาแม่น้ำโขงเลยค่ะ
มีแต่แนวแซ่บๆว่ะ
บ่แบบว่า
จริงเด้
แบบว่าเฮาเป็นคนอีสานบ้านแบบว่าเฮาเป็นคนลาวกับคนอีสานก็กินคล้ายๆกันเนาะ
ข้าวเมาว่าตัวนี้
แบบเฮามาเห็นของอีสานก็แซ่บเลยเนาะมีแต่แนวแซ่บๆโอ้
โอ้ตำ ตำเลยตำเองนะ เก่งว่ะ
อืม
ครับ
ร้านข้าวเม่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
โอ้โห
<laughs>
เวลาสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยย่างก็บ่ทันทั่วทันถึงซ้ำเนาะ
เฮามาแค่ภาคอีสานเนาะ
แยก พื้นถิ่นเมืองสุรินทร์
<laughs>
ภาษาลาวเนาะโอ้ภาษาลาวเลย
อ่า ตัวหนังสือลาวเนาะ
<laughs>
<laughs>
ข้าวเหมาบ่
อันนี้จะเป็นนั่ง
ข้าวเหมาอันนี้บ่
นั่งเล็ก
บ่เป็นตาแซ่บแท้สี่สิบบาท
ร้อยได้ค่ะ
อืม ข้าวเหมาเห็นสองร้านละร้านข้าวเหมาพี่น้องผ่านทั้งสองร้าน
สาวอุดรคนโกหากินน้ำคนโง่
เนาะ
นี่ก็จะเป็นลาบเนาะ
มาแต่อุดรเจ้า
ลาบเป็ดหนองแค
เพราะแม่เขาเรียนแค่นึงหรอวะยาย
เอ้าหอบได้ได้เนี่ย <laughs> ย่างไปย่างมาหอบเออ
เดินไปเดินมาก็หอบเนาะ
ฟังไหมได้ยาย เอาหอดไปหอด
เราไปสั่งส้มตำไก่ย่างบ่อ่ะ
บ่มีเวลากินดอก
บ่มีเวลากิน
เฮาสิถ่ายให้มันทั่วพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปฝากใหม่แล้วบัดนี้ตอนนี้จบแล้วเนาะพี่น้องภาคอีสานต่อกัน
โอ้โหเมื่อกี้คุณแม่เต้นสนุกมาก แบบขนาดนั่งอยู่บนแบบ
ไปสบายภาคตะวันออก
เขา ผมเข้าใจนะเพราะว่าแบบมันเป็นช่วงโควิดไงเราจะต้องแบบเว้นระยะห่างกันแล้วก็เขาเรียกว่าเราจะได้ใกล้ชิดกันไม่ได้คุณแม่ก็น่ารักมากเต้นอยู่บนโต๊ะใกล้ชิดตัว
บ้านภาคตะวันออกเนาะ ตะวัน จัดแบบว่า สวยสดงดงามหลาย อันนี้สลัดจะเป็นแบบ
อะไรนะสาย สายแล้วทำไม
นี่ก็จะเป็นต้นไม้
วันนี้เราคุยกันสองคนเลยสองสองคนนี้ไม่ค่อยมีไมค์นะ
งามหลายพี่น้องเอ้ยอยากแนะนำให้มาเที่ยวเนาะได้มาเที่ยวได้มาชมกัน มาเบิ่งบรรยากาศ เราจะได้เห็นแบบเต็มอิ่มเลยเนาะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเล่นเพลงเขาเรียกว่าเหมือนจะใหม่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ใหม่มากก็ได้ยินเพลงที่พี่โก้ทำออกมาแล้วมันมันโอเค เพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่าอยากได้แต่ว่ามันมีท่อนหนึ่งเนี่ยผมอยากให้ทุกคนแบบช่วยร้องหน่อยนะครับ
เวลาเรามาเที่ยวอยู่นี่เราก็บ่ต้องแบบย้านโควิดดอกท่านผู้ชมเพราะว่า อากาศปลอดโปร่งดีเนาะ
เออ
ก็มีแบบว่าต้นไม้หลาย
อิหยังอัน แรดบ่
อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนเนาะ
อันนั้นก็
<laughs> บ้านเรา
บ่
ได้
อันนี้ ก็เนี่ย ก็จะเป็นกองทัพเรือเนาะที่เราเห็นอยู่ จริงเหรอแล้วไอ้ดอลฟินเหรอ สวยสวยงดงามหลาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานกระเป๋าเนาะ นี่เขาเดินมาฝั่งนี้อีก ร้านไอศกรีม จะมีแบบร้านขายน้ำเนาะ มีร้านหลายหลายเนาะอยากร้านค้า
หยังตัวนี้เหลาบอง
<laughs>
แม่นอีหลีเด้อ
อันนี้เราบองยาเนาะ
บอกไปเลย
น้ำแข็งมันจะมันจะจืดนะคะมันจะดอกใจ
โซนนี้ก็เป็นโซนอาหารเนาะพี่น้องเครื่องดื่ม ไป
นี่เนาะท่านผู้ชมนี่เนาะท่านผู้
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝาก <laughs> หมู่บ้านฝากกลางเนาะพี่น้อง
เอาเขามาเป็น
เข้าทางนี้
หมู่บ้านที่สามเนาะ เอามาอยู่ที่หมู่บ้านภาคกลาง
เอาคือเป็นไฟงามแท้วะ
แบบว่าเพิ่นจัดแบบว่าเพิ่นจัดแบบงามงามเนาะก็จะมีแบบว่า
อื้อหือคักกว่า
ผักเนาะ <laughs>
เวลาใกล้จะหมดแล้ว เอาเหลืออีก
บรรยากาศ
สิบห้านาที <laughs> เอาเต้นบักหวีดดังเนาะพี่น้องจึงออกจึงแล่นออกเลยมันนี่ ภาคกลาง
มาหาเบิ่งแนวกินดูแบบใดแบบ แนวแซ่บๆเนาะ
เนาะ แนวแซ่บๆทั้งนั้นแหล้ว
นี่ก็จะเป็นยำผลไม้เนาะ โอ
อือหือ้ของ <laughs> ของโปรด
อันนี้แหละแนวแซ่บสุด
ย่างไว้โพด
ยังไว้พอดอก
หอมกลุ่มเลยพี่น้อง อือหือ แม่เพิ่นก็เก็บร้านแล้วพี่น้อง
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
เห็นเห็นทุกบอน <laughs> อยุธยาเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเป็นขึ้นชื่อดังของประเทศไทยเนาะ
อันนี้ยำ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 
ยำ ยังน่ะ
สม
ร้านยิ้มแสง สมร้านยิ้มแสง
คั่นสดๆเลย
โกอ่าง
โอ้สวยถ่ายรูปสวยนะ
ฮะ
ถ่ายรูปสวยนะ
สวยมากเลยเนาะ
ต้นนี้น้องตะวันห่วงกินอยู่
โอ้
<laughs>
อันนั้นนาเกลือเด้ใช่นาเกลือ
เกลือจริงนั่นน่ะ เนาะ เออเกลือจริงนี่เนี่ย <laughs> เนาะพี่น้อง
แม่
เกลือ
โปรดทราบ สวนลุมพินีจะปิดให้บริการในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ขณะนี้เหลือเวลาอีก สิบห้า นาที จะถึงเวลาปิดสวน
โอเคขอบคุณด้วยนะครับ ตามไปช่วยไปท้าย
นี่โอ้มีพระแก้วมรกตด้วย
เต็มขาพริกเลย
หึ
เต็มขาพริกเลย
อ๋อ นี่ วัดป่าสักไซนาทนะ
เป็นร้าน
ใช้ตุ่มหูอ๋อ ของที่ระลึก เออ โอ้เพิ่นปิดแล้วพี่น้อง เพิ่นปิดป่าแล้ว พุ่น
ตอนนี้เพิ่นก็เก็บร้านแล้วเนาะ
ไปเบิ่งควายกัน
ไผ
พูน <laughs> ไปเบิ่งควายกัน
ควายนางดำ
หึผู้เพิ่นหอบของกลับ
นาข้าว
นี่โอ้
มาทุกแบบเลยเนาะ แต่ว่าอันใดที่เราบ่เคยเห็นเรามานี่เราก็สิได้เห็นทุกแบบทุกอย่างเลยพ่อแม่พี่น้อง